บิงบิง บิงตื่นเร็วน้องไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ทตื่น ตื่นเร็วดูซินะเราอยู่ที่ไหนเนี่ยเราอยู่กลางทะเล เด็กๆเด็กๆเด็กๆระวังตกเด็กๆระวังตกเราอยู่กลางทะเลเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย เด็กๆเด็กๆไม่ต้องร้องครับเราต้องตั้งสติเวลาเรามาลอยคออยู่กลางทะเลแบบนี้ บิงบิงไม่เป็นไรบิงไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจะหาทางกลับบ้านให้ไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย มีใครอยู่แถวนี้ไหม อุ้ยอุ้ย
มันมีเล็บอะไรเลยอะ
ฮะเหมือนมีฟันเหรอฟันหรือเล็บหรือว่าครีบของปลาฉลามมันเป็นครีบแน่ๆเลยอ๋อบิงบิงบิงตกแล้วบิงเร็วบิงบิงพ่อช่วยพ่อช่วยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ โอ้ยเจ็บเลยเจ็บ